7件目になります。
ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเป็นนักข่าวของญี่ปุ่นครับ ก็เป็นตัวทานุกิครับ
タヌキとキツネ。
ถ้าเป็นของไทยจะเป็นกวางมุกครับถ้าเป็นของจริงก็จะเป็นแพนด้าครับส่วนประเทศไหนเป็นยังไงไปดูคลิปเต็มนะครับ
タンタンタヌキとキツネがポンポコポンのコン。
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ 10 ฉากประเทศเปลี่ยนการ์ตูนเปลี่ยนของดิสนีย์กับ Pixar ภาษาและวัฒนธรรม 2 ปัญหานี่แหละที่การ์ตูนระดับโลกต้องเจอ แบบใครจะไปรู้แล้วว่าหนังที่เราทำมาตั้งนานอ่ะชื่อหนังดันแปลว่าอุจจาระในบางประเทศอะไรแบบเนี้ยคือมันแบบมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับด้านภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างกันนะครับและเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น มันก็ต้องเปลี่ยนไงมีการ์ตูนเรื่องไหนโดนเปลี่ยนบ้างไปดูกันNongthongTV ด้วย ฉากที่ 1 โมอาน่าถูกเปลี่ยนชื่อ เพราะชื่อดันไปเหมือนกับดาราหนังผู้ใหญ่ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ โมอาน่าเนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อไปถึง 2 รอบเลยนะครับ รอบแรกคือตอนไปฉายที่ทั่วยุโรปรวมถึงโปแลนด์และสเปนนะ ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นไวอาน่า เพราะว่าชื่อโมอาน่านั้นดันถูกจดลิขสิทธิ์เป็นเครื่องหมายการค้าไปแล้วเลยไม่สามารถนำมาใช้ได้ อันนี้เป็นปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะ มันจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่อีกปัญหาหนึ่งนี่สิ ที่อิตาลีเรื่องโมอาน่าถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโอเชียเนีย เพราะว่าชื่อโมอาน่าดันไปตรงกับชื่อของดาราหนังผู้ใหญ่ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคุณโมอาน่าพอสซี่ ปอสซี่ใช่ไหมน่าจะปอสซี่ ซึ่งทางทีมผู้สร้างก็ได้คุยกันนะครับว่าแบบเว้ยถ้าเกิดมีเด็กอิตาลีอยากดูภาพโมอาน่าขึ้นมาแล้วเอาชื่อนี้ไปค้นใน Google น่ะ มันก็จะแบบผมเพิ่งดูเรื่องโมอาน่ามาสนุกมากเลย อยากดูอีกรอบจังเลยนะ ไปค้น Google ดีกว่า โมอาน่า ฮะ อู้ โฮ เรื่องโมอาน่าก็ น้ำทะเลเยอะดีนะ ทางทีมผู้สร้างไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไงก็เลยเปลี่ยนชื่อดีกว่าเนอะมันจะได้แบบตัดเรื่องตัดราวไปเนอะมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะและอันนี้สำคัญถ้าใครรู้ตัวว่ายังเป็นน้องๆอยู่แล้วเกิดอยากดูขึ้นมาอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยนะครับจะได้อยู่คอยให้คำแนะนำได้นะ ใช่ไหมฉากที่ 2 กลับมากับชื่อหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับโคโค่เว้ยโคโค่นี่ฟังดูเป็นชื่อที่เยี่ยมยอดเลยนะแบบฟังติดหูจำง่ายนะแต่ในบราซิลนี่นะสิคำว่าโคโค่ดันแปลว่า อุจจาระอุตรุผู้พันนะ และการที่หนังจะมีชื่อว่าอุจจาระอุตรุผู้พันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่ยังไม่พูดถึงมาม่าโคโค่เลยนะก็จะกลายเป็นว่าแบบ มาม่าอุจจาระอุตรุผู้พันมันก็แบบ เปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นวีว่าดีกว่าวีว่าแปลว่าแบบการแบบตะโกนอวยพรนะครับขอให้แบบอายุยืนยาวนะถึงความหมายจะไม่ค่อยตรงกับหนังก็เถอะแต่มันก็ยังดีกว่าอุจจาระอุตรุผู้พันเหรอเนอะฉากที่ 3ในที่สุดก็เป็นฉากจริงๆสักทีนะฉากที่ไลลี่ในเรื่อง Inside Out กำลังกินแบบบรอกโคลี่นะครับในญี่ปุ่นน่ะเขาไม่ได้กินบรอกโคลี่นะเขากินพริกหยวก เหตุผลก็เป็นเพราะว่าทางทีมผู้สร้างได้ยินมาว่าเด็กญี่ปุ่นเนี่ยชอบกินบรอกโคลี่นะแบบถ้าเจอบรอกโคลี่มันจะเหมือนเป็นรางวัลเลยแบบโอ้บรอกโคลี่สุดยอดไปเลยอะไรอย่างนั้นทางทีมผู้สร้างพอได้ยินก็แค้นไงแบบเอาเฮ้ยบรอกโคลี่ที่เราสร้างมาเอาคนญี่ปุ่นชอบเฉยเลยเว้ยและคนญี่ปุ่นไม่ชอบอะไรอะ พริกหยวกโอ้โห งั้นเอาพริกหยวกไปแทนเลยบ้าบอนะเราจะทำเป็นฉากแบบให้มันดูแบบแหยงๆไม่ชอบกินนะดันชอบซะงั้นพริกหยวกไป ฉากที่ 4 จากเรื่อง Monster University จุดที่เปลี่ยนไปในฉากนี้คือคัพเค้กของน้องกิ้งก่านะครับในบางประเทศมันจะไม่มีภาษานะจะเป็นแบบตาแว่นกลมๆอ่ะเหมือนมินเนี่ยนอ่ะ <laughs> ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าทางทีมผู้สร้างกลัวว่าเด็กๆในบางประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษจะงงนะครับว่าอะไรอยู่บนเค้กนะแบบยึกยือยึกยือเหมือนหนอนเลยอ่ะหรือว่าเป็นหนอนนะ ทางทีมผู้สร้างก็เลยใช้รูปภาพแทนนะเพื่อให้แบบเด็กๆในบางประเทศน้องๆแบบเข้าใจมากขึ้น ฉากที่ 5 จากเรื่อง Monster University กับเหตุผลเดิมเลย <laughs> อันนี้นะครับจากคำว่า Scare Game กลายเป็นรูปภาพนะก็เหตุผลเดิมก็คือทางทีมผู้สร้างกลัวว่าเด็กๆในบางประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษจะงงนะว่านี่มันอะไรเนี่ยเส้นยึกยือยึกยือก็เลยใช้รูปภาพเพื่อให้แบบสื่อความหมายให้ถึงเด็กๆได้ดีมากขึ้นนะครับเด็กจะได้ไม่งงนะ ฉากที่ 6 จากเรื่อง Up หนังสือการประจนภัยของเอลลี่หนังสือเล่มนี้ถูกเปลี่ยนไปหลายภาษาเลยนะครับเพื่อแบบความอินของคนดูอ่ะ <laughs> คนดูประเทศไหนดูมันจะรู้สึกอินมากขึ้นนะครับแบบเป็นภาษาที่เราใช้อ่ะเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมช่วงกลางๆมันไม่มันเลยนะ <laughs> ช่วงมันๆมันอยู่ด้านหลังนะครับรอนิดนึงรอนิดนึงถ้าผมเอาช่วงมันๆมาไว้กลางๆอ่ะเดี๋ยวช่วงหลังๆมันจะก่อยอย่างเงี้ยต้องรอนิดนึงนะครับไปต่อดีกว่าจะถึงช่วงหลังๆไวๆเนาะไปฉากที่ 7 จากเรื่อง Up โถใส่เงินไปสู่น้ำตกแห่งสวงสวรรค์ Paradise Falls ถูกเปลี่ยนเป็นรูปภาพเพื่อความชัดเจนมากขึ้นนะครับ <laughs> สำหรับประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะพอเห็นภาพปุ๊บก็จะรู้เลยว่าแบบโอ้อันนี้แน่นอนเลยนะไปสู่น้ำตกแสงสวงสวรรค์แน่นอนเลยนะภาพชัดเจนฉากที่ 8 จาก Toy Story 2 จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่บัซไลท์เยียร์พูดปลุกใจเพื่อนแล้วจะมีธงชาติอเมริกากับเพลงชาติอเมริกาขึ้นมานะครับ
Will not rest until he's safe in Auntie's room. Now let's move out!
ซึ่งในตอนหลังนะทีมผู้สร้างคิดขึ้นมาได้ไงว่าแบบเว้ยการ์ตูนของเรามันการ์ตูนระดับโลกเลยนะจะให้มันแบบเชิดชูอเมริกาอย่างเดียวมันก็จะดูแบบไม่ค่อยดีเนาะจึงทำให้ธงชาติอเมริกาในฉากนี้เวลาไปฉายในประเทศอื่นๆจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นลูกโลกแทนและเพลงที่ใช้ก็จะใช้เพลง One World Anthem แทน
Descansará hasta que esté sano y salvo. Ahora en marcha.
ฉากที่ 9 จากเรื่อง Wreck It Ralph ขั้นแรกเปลี่ยนเพลงก่อน <laughs> เพลงนี้ลิขสิทธิ์มันแรงฉากที่ 9 คือตัวละครมินตี้ซากินะครับก็คือมินตี้ซากิเปลี่ยนไป ฉากนี้เป็นฉากที่ผมใช้เวลาหาข้อมูลนานที่สุดแล้วมินตี้ซากิเปลี่ยนไปตอนไปฉายที่ญี่ปุ่น คือตัวละครมินตี้ซากิเนี่ยถูกตั้งชื่อตามคุณฮายาโอะมิยาสกิผู้สร้างสตูดิโอจิบิซึ่งเหตุผลที่ตัวละครตัวนี้เปลี่ยนไปผมอ่านเจอมา 2 เหตุผลนะครับก็คือเหตุผลที่ 1 คนญี่ปุ่นไม่อยากให้ใช้ชื่อของคุณฮายาโอะมิยาสกิเลยทำการเปลี่ยนชื่อเป็นมินตี้ซากุระและไหนๆก็เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนตัวด้วยเลยก็แล้วกัน เหตุผลที่ 2 ทางญี่ปุ่นคาดคะเนว่าการ์ตูนเรื่องนี้สามารถทำเงินได้มาก เลยทำการเปลี่ยนดีไซน์ของตัวละครมินตี้ซากิให้ดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้น เพื่อที่จะได้สามารถนำไปใช้ในการหากำไรกับสินค้าและบริการของตัวละครมินตี้ซากิที่ถูกเปลี่ยนเป็นมินตี้ซากุระได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นเพราะทั้งสองเหตุผลนี้เลยก็ได้จึงทำให้มินตี้ซากิกลายเป็นมินตี้ซากุระ และจริงๆ แล้วญี่ปุ่นก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะครับ ก็เลยแบบเปลี่ยนมินตี้ซากิเป็นมินตี้ซากุระแค่ช่วงแรกนะ ช่วงหลังๆก็เป็นมินตี้ซากิธรรมดาแล้วฉากที่ 10 จากซูโทเปีย นักข่าวเปลี่ยนไป <laughs> นักข่าวของซูโทเปียมีการเปลี่ยนไปถึง 5 เวอร์ชันเลยนะครับ จะมีเวอร์ชันอะไรบ้างไปฟังกัน เวอร์ชันที่ 1 เวอร์ชันต้นฉบับเป็นเวอร์ชันที่แบบถ้าประเทศไหนไม่ถูกเปลี่ยนก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับปีเตอร์มูสบริดหรือว่ากวางมูสนี่เองเวอร์ชันที่ 2 จากออสเตรเลียเดวิดโคอาราเบลหรือว่าน้องโคอาล่าเวอร์ชันที่ 3 เป็นเสือจากัวจากบราซิล ถ้าออกเสียงชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ อังซาดราไบชา ไปไปไปเวอร์ชันที่ 4 จากจีนน้องแพนด้าไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีชื่อให้อ่านนะรอดตัวไป เวอร์ชันที่ 5 จากญี่ปุ่น น้องทานุกิ ไมเคิลทานุยามะ และก็เพลงทานุกิที่ผมบังเอิญไปเจอมาเนอะเพราะมากเลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างนะครับเผื่อใครอยากฟังนะลืมบอกเหตุผลเลย เหตุผลที่เขาเปลี่ยนเป็นหลายๆเวอร์ชันก็เพราะว่าเขาเอาไว้ใส่เป็นลูกเล่นนะครับ เป็นแบบสีสันนะ เอาไว้แบบให้คนเขาสนใจกันสนุกสนุกเล่นๆเนอะ มาคลิปนี้ผมขอพอเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เหมือนเดิมเลย ใครอยากดู EP 2 คอมเมนต์เอาไว้เพราะมันมีอีกหลายอย่างเลยนะที่แบบต่างกันนะแต่ผมขอกักไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อน เผื่อผมไม่มีอะไรจะทำนะ จะได้เอาประเด็นนี้มาทำต่อนะครับ โอเค แค่นี้แหละ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wonder how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.